ทีแรกที่ตัดสินใจขายก็พอดีคุยกับแฟนน้องปู แล้วแฟนน้องปูบอกว่าพอดีน้องปูกำลังไปฝึกขายบ้านกับบางกอก ก็เลยฝากเขาขายเลย ค่ะ ชื่อคุณเล็กค่ะ ขายบ้านให้กับบริษัทบางกอก เป็นคุณปูดูแลค่ะ อยู่บ้านพฤกษดาค่ะ ซื้อมาปี 52 ค่ะ ดีทุกอย่างค่ะอยู่แล้วก็ดีอยู่ก็รวย รอบๆทั่วหมดค่ะหมู่บ้านบัวทอง หมู่บ้านเต็มรัก หมู่บ้านอะไรทั่วหมด หมู่บ้านพฤกษดาไม่ท่วมอย่างเดียว แฟนปลดเกษียณค่ะ แฟนทำงานอยู่ที่บริษัทแลนด์แอนด์เฮาส์แล้วปลดเกษียณ แฟนย้ายไปอยู่ตาคีค่ะปลูกแล้วเรียบร้อยคอยแล้ว เป็นภาระสิคะค่าส่วนกลางค่าอะไรหลายอย่างมันต้องดูแล แล้วบ้านถ้าไม่อยู่แล้วมันก็โทรมค่ะ ก็เลยขายถามว่าเสียดายไหมเสียดาย ทีแรกที่ตัดสินใจขายก็พอดีคุยกับแฟนน้องปู แล้วแฟนน้องปูบอกว่า พอดีน้องปูกำลังไปฝึกขายบ้านกับบางกอก ก็เลยฝากเขาขายเลย ค่ะ ก็ทุกอย่างน้องปูเขาก็คอยประสานว่าพี่ต้องเตรียมนี่นะ พี่ต้องทำนี่นะ ก็เตรียมพร้อมไม่มีติดขัด ก็ถึงวันนี้วันโอนก็ยังไม่ติดขัดอะไร อ๋อไม่ได้คาดหวังค่ะ ก็กะว่าถ้าขายได้ก็ขายถ้าขายไม่ได้ก็ไม่เป็นไรค่ะ แต่นี้เผอิญมันขายได้ก่อนบ้านมันสวย ดีบางกอกก็พาคนมาซื้อก่อน บริษัทบางกอกบริการดีค่ะ ไม่มีอะไรขัดข้องเขาก็ให้เราเตรียมนู่นเตรียมนี่เขาใช้ได้ค่ะโอเค
รับชมผลงานของเราแล้วอย่าลืมกด Subscribe Channel Bangkok Asset และติดตามช่องทางต่างๆของเราด้วยนะคะ เพื่อที่คุณจะได้ไม่พลาดข่าวสารบ้านหลังใหม่ๆ และโปรโมชั่นดีๆจากเราค่ะ